สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tealaby นะคะ วันนี้จะมาลองเล่นเกมแนวทำฟาร์มนะ Everholm นะ New User ริอง ตัวนี้ยังเป็น demo อยู่นะ แต่ว่าภาพน่ารักดีนะ เอาล่ะ ลองครั้งสุดท้าย หมายความว่าไงลองครั้งสุดท้าย วิ่งฝ่าฝนมา ที่นี่มันน่ากลัวกว่าครั้งที่แล้วที่ฉันมาซะอีก น่าจะมีลูกกระตาอะไรด้วย Interact คลิกขวาเหรอ นี่มันเป็นของเธอคนนั้นนี่ ฉันน่าจะเข้าใกล้ความจริงแล้วอ่ะ เอ๊ะ ไปไหนต่อ อีกอันนึงแล้วอ่ะ เธอน่าจะอยู่ที่ไหนแถวนี้แน่ๆเลย อันนี้หรือเปล่า เกี่ยวไหม ใช่ไหม ใช่ เราก็วิ่งเลยไป นี่มันไม่จริงใช่ไหม เมลานี่ มนุษย์อ่อนดอยมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาเขตของฉัน โอ้โดนกลางอาณาเขตใส่แล้วเนี่ย อู้ บ้านน่ารักมาก ตุ๊กตาน่ากอดมาก save go to the <laughs> sleep and save ยัง ใน demo นะคะ มีให้เล่นอีก6วัน อ๋อ ให้เล่น1อาทิตย์ใช่ไหม ถึงคุณยายอยากจะให้รู้ว่าหนูย้ายมาที่ Everholm แล้วก็หนูก็ปลอดภัยดี รักจากลิลลี่ ฉันไม่เห็นจำได้เลยว่าเขียนสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว โอ้ ข้างหน้านะ กล่องข้างหน้ามีอาวุธ ได้ตกมอนเลยเหรอเนี่ย เฮ้ลิลลี่ ผมก็สบายดีนะ ฉันอยากจะแบ่งปันข่าวซะหน่อยนะ ตอนนี้ที่ร้านน่ะก็ขายดีมากเลยอ่ะ พอดีมีเมล็ดเหลือนะ คิดว่าเธอน่าจะชอบอ่ะ เห็นว่าฤดูกาลมันเริ่มต้นขึ้นแล้วอ่ะ ฉันอยู่ระหว่างทางไป ร้านเมเปิลน่ะ เห็นฟาร์มของเธอก็เลยนึกขึ้นได้อ่ะ ถ้าเกิดเธอทำความสะอาดซะหน่อยนะ แล้วก็ปลูกพืชเป็นไงล่ะ ฉันคิดว่าน่าจะมีเสน่ห์แน่เลย เพิ่มเสน่ห์กับสถานที่น่ะ เอาล่ะ ของขวัญอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ อย่าลืมรับไปด้วยล่ะ แล้วก็มาที่ร้านบ้างนะ ถ้าต้องการอย่างอื่นเนี่ย ได้เลย โอ้ งั้นเราต้องมีพลั่วเหรอ นี่เหรอทุกคน พื้นที่ที่เป็นสีน้ำตาลนี้ คือ กล่องนั้นน่ะ บัวรดน้ำ เท่านี้มั้ง ขวาน 6 8เอ่ย ขวาบนนี่เรามีเงินอยู่บาทเดียวเหรอเนี่ย ขวานสับหญ้าได้ด้วยเหรอ อะไรไม่ได้ ไม่ได้เอาเคียวมา โอเค เดี๋ยวนะ แล้วระยะมันเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกนะคะว่า หุ่นไล่กา มีระยะเท่าไหร่ ขุดก่อนนะ อันนี้ทางขวาบนนี่บอกเวลาใช่ไหมไอ้นี่ขวาล่างทุกคนขวาล่าง มีมานา มี energy เราใช้ไปแล้วเกือบ 50 แล้วก็มี HP เลือด เขาให้ Blue Tulip มา คือแครอท อย่างละ10 อ่ะหมด ไม่สวยเลยทีนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ดินเหนียว ตัวรดน้ำ รดน้ำแล้วว่าจะยิ้มอันนี้หน้าพึ่งอยู่ รดน้ำก็ยิ้ม ว่าแต่ที่มันรดโดนไหม เป็นการวางเมล็ดที่มั่วซั่วมาก มองไม่เห็นนะตรงนี้ โอเค บัวรดน้ำหมดไหมอ่ะ รีฟ อ๋อ มีหมดนะเขาบอกว่าเติมได้ที่แหล่งน้ำ อ๋อ ไม่รู้เก็บไว้นะ ถ้าจำเป็น ลิลลี่ ผมก็จะสบายดีอะนะ ฉันทิ้งของไว้เธออะใน กล่องสมบัติในฟาร์มในบ้านเธอด้วยอะ เธอสามารถกินอาหารนะ ถ้าเกิดพลังงานลดลงเหลือน้อยอะ มีอุปกรณ์ให้เธอสำหรับเริ่มต้นด้วย แล้วก็ระวังด้วยนะ ด้วยรักจากใครก็ไม่รู้นะ ปลอใช้ถุงเงินอย่างชาญฉลาดด้วยล่ะ อ๋อเขาให้เงินมาด้วย ใช้ถุงเงินอย่างชาญฉลาดคือยังไง ยังไง ไม่เห็นจะใช้ได้ ไม่เห็น เอฉันไม่มีกุญแจ อุ้ยข้างในเป็นเรือนกระจกเหรอ โหเราต้องปลดล็อกนะ ตัวละครที่เราเล่นก็คือลิลลี่ ลิลลี่ เหมือนใน หน้าแนะนำเกมมาบอกว่าลิลลี่เนี่ย เหมือนความทรงจำจะหายไปนะ แล้วก็ตามหาน้องสาว ต้องตามหาน้องสาว ไหนคุยสิ มอลลี่ สวัสดีเป็นไงบ้างอะ สวัสดี ก็สบายดีขอบคุณ เยี่ยมเลย อันนี้ คัพเค้กสำหรับคนสวย อ่ะ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณแบบ question mark ไม่ต้องกังวลอ่ะนะ แวะมาบ้างนะ ตอนที่อยาก ได้จากทานอาหารโฮมเมดน่ะ แล้วเจอกัน เธอขว้างคัพเค้กไปทางไหนของเธออะ <laughs> เธอขว้างเหมือนไม่อยากให้เรากินเลยอะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยมาโผล่ที่เมืองนี้แล้วจำไม่ได้ว่าตัวเอง มาที่นี่เนี่ย สวัสดี คุณเป็นใครอะ อลิส เธอก็มีอนาคตสดใสอยู่เบื้องหน้านะ แต่ว่าระวังความมืดที่คลืบคลาน อยู่ที่ขอบเส้นทางด้วยล่ะ หมายความว่าไงอะ เมื่อกี้เขาแตะมือเราแป๊บนึงด้วยอะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคำเตือนนะ ว่าแต่คุณหมายความว่าไงอะ ที่บอกว่าความมืดน่ะ ความมืดอะนะ มันมีได้หลายรูปร่างเลยล่ะที่รัก อาจจะเป็นคน เป็นความทรงจำ หรือเป็นแค่เงาก็ได้ ฉันสะสมของหลายอย่างนะ ของเก่า artifact แล้วก็ความทรงจำอะ ความทรงจำมีค่ามากที่สุดเลย มันทำให้เรา ย้อนภาพอดีตแล้วก็ชื่นชมปัจจุบัน แล้วจะสะสมความทรงจำยังไงอะ อ๋อ ความทรงจำน่ะกระจัดกระจายในความมืด มีแต่คนที่มีแสงสว่างเจิดจ้าในตัวพวกเขาเท่านั้นแหละถึงจะหามันเจอ โอเค โอเค งั้นก็ดีใจที่เจอนะอลิส ขอให้โชคดี วงเล็บ พูดอะไรไม่รู้น่ากลัว ตาตา โอ้เกมนี้คุยถังขยะไม่ได้เหรอ <laughs> เราเล่น Stardew ต้องแอบคุยขยะตอนชาวบ้านไม่เห็นนะ แต่ถ้าเราเล่น Coral Island เราคุยได้ทุกที่ทุกเวลาตลอดกาล เฮ้ย ใครเอาขนมมาวางไว้ ไม่ได้ เราต้องไปไหนยังไงเขาไม่เห็นบอกนะ เป็นยังไงบ้างอะ เปโดร สวัสดี ก็สบายดีอะ ขอบคุณ เยี่ยมเลย เยี่ยม เหมือนไม่มีอะไรจะ พูด นี่มีร้านค้าในเมืองนะใครอะ แมรี่สวัสดีเป็นยังไงบ้าง ไม่แย่เลยขอบคุณนะ เฮ้วันนี้อย่าพลาดของที่วางขายล่ะขอบคุณแล้วเจอกันอะไรอะ อันนี้ป่ะ อ๋อ นี่ไงมีอันนี้ Summer Fall นะเมล็ด ก็มี Illust ด้วย Illust นึกถึง Stardew มากๆเลยนะ อันนี้มันฤดูอะไรนะลืมดูปกติเกมก็น่าจะเริ่มที่ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม อันนี้เติบโตได้ทุกฤดูนะทุกฤดู เรามีเงินบาท อันนี้คือ999คืออะไรอ่ะ999ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ อู้นี่ไงเดี๋ยวขนาดมีหุ่นไล่กาแล้วทำไมน้องกามันแบบว่ายังมาตอมได้เอ๊ะตอมยังมามุง ยังไม่ทำอะไรเลย นี่เหมือนบ้านร้างเลยอะเข้าได้ไหม เฮ้ยมืดแล้วอะ ใครอะ คนแปลกหน้าเฮ้ยเจ้าเด็กน้อยหลงทางหรือเปล่าอยากให้นำทางไหมไม่อะแค่เดินเล่นน่ะ ฉันชื่อว่า Strange Steve อะนะ เป็นคนที่เท่สุดในแถวนี้เลยอะฉันเจอของที่เธอไม่เชื่อแน่ๆอย่างเช่นของที่ทำให้เธอต้องเวียนหัวจริงเหรอเช่น ตอนที่ฉัน เห็นขบวนรถไฟผีอะวิ่งผ่านกลางเมืองไง หรือว่าเจอพวกพุ่มไม้ในป่าฉันเคยเห็นเอเลี่ยนแล้วนะเจ้าหนูเอเลี่ยน โอเคก็น่าสนใจดีนะว่าแต่ทำไมมาอยู่บ้านร้างล่ะ ก็ที่นี่เป็นที่ที่มีเวทมนต์เกิดขึ้นไงล่ะเจ้าเด็กน้อย สถานที่ถูกทิ้งอ่ะมันจะมีพวกวิญญาณอ่ะมาเล่ร่อน ฉันก็เลยต้องจับตามอง จับตามองอะไรอ่ะ ปีศาจที่คืบคลานในเงาไงล่ะมันมักจะเฝ้ามองรอที่จะโผล่ออกมาแต่ไม่ต้องห่วงนะเจ้าหนู Strange Steve คนนี้เนี่ยจะคอยดูแลเธอเอง เอ๊ะงั้นก็เข้าตีหนูด้วย เฮ้ยไม่ได้เอาเบ็ดตกปลามา โอ้ อันนี้ถ้าเราออกมาทางนี้มัน เหมือนก็ยังเหมือนเป็นบ้านคนอยู่นะ ดูเหมือนว่าจะยังไม่มี ไม่มี tutorial นะ ได้อะไรอะ iron อันนี้ก็ copper ไหม โก <laughs> ทองเลยเหรอ อี แหน่ไม่ได้หยิบ เป็ดมาไม่นึกว่ามันจะอยู่ใกล้ขนาดนี้ นี่ตรงนี้กำลังก่อสร้างอยู่ไม่รู้ว่าสร้างอะไรนะ เราเข้าไปร้านเปโด <laughs> ไปละอ่ะ อ้าว อันนี้เข้าจะด้านบนไม่ได้ วิอะไรอะอะไรอะ อ๋อ อาจจะเป็นน้องแมวก็ได้ทุกคนเลยคิดมาก มืดเลยอะกลางคืนมืดมาก เอาเข้าไม่ได้ นอกร้านเลยทุกคน ไม่มีงานโพสต์ในตอนนี้กรุณามาดูทีหลัง แต่ว่าตรงนี้เป็นบอร์ด quest board นะ quest board นี่ร้านขนม ถ้าเดินกลับไปก็บ้านเราที่มีแบบว่าก่อสร้างอยู่ อันนี้ก็กลับมา บ้าน มีแมลงบินบินด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ ของที่เราจะจับแมลงได้นะ เหมือนจะไม่เห็นนะ ต้องลากเอา คลิกขวาไหมอะคลิกขวาได้ ไหนเอาไปซนกันอีกนิดนึง ตรงนี้บอกว่าเซลล์ เราต้องเก็บเงินมาซื้อที่ดินสินะ โอ้ มันเริ่มดึกแล้วนะเอ้ย เอาเที่ยงคืนแล้วเหรอทุกคน มันเร็วเกินไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลย มอนนี่ยังไม่เจอเลย อะไรอ่ะ หวังว่ามันจะไม่ขยับแล้วมาขโมยของฉันนะ ต้องนอนนะถึงเซฟได้ ทวิง ตื่นมา8 โมงเช้า ไหนมีจดหมายใหม่ จากแมรี่เหรอ สวัสดีที่รัก หวังว่าจะไม่ยุ่งเกินไปอะนะ ที่จะทำคำขอฉันหน่อยอะ ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลย แล้วสวนของฉันเริ่มกลายเป็นป่าของวัชพืชซะแล้วอ่ะ มาช่วยขจัดวัชพืชให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันจะขอบคุณมากเลย ด้วยรักจากแมรี่ได้ Mary's Garden แล้วเราก็เอาบัวรดน้ำไปเก็บแล้วไงล่ะ ไหนทางฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายจะเป็น โหมี ที่ปิกนิกด้วย คลิกอะไรไม่ได้นะ กระตุย กระตุย ไม่ได้ เขายังชั่วหน่อย นกไม่ได้ วิ ขนนกฮูก นกฮูกเขา ตื่นกลางคืนไม่ใช่หรือ สงสัยนี่นะมันเหมือนผลไม้เก็บได้อะทำไมอะทำไมมันเก็บไม่ได้ <laughs> มันจะเก็บได้สิ อ๋อ นี่บ้านใครอะ โซอี้ โซอี้ สวัสดี มีอะไรเหรอ สวัสดี ฉันคิดว่าเขาเคยเจอมาก่อนนะ ฉันลิลลี่ มุกตลกปะเนี่ย ใช่ แสดงว่าเขารู้จักฉันจริงด้วยแฮะ มุกแย่มาก เธอจะต้องพยายามหน่อยนะ ถ้าให้มันตลกอ่ะลิลลี่ แต่ว่าถ้าอยากจะมาเที่ยวที่บ้านต้นไม้เนี่ย มาเล่นเกม อาเขตของฉันได้นะ เจ๋งเลยอ่ะ เธอมีเกมอะไรเล่นอ่ะ ฉันชอบทุกเกมทุกชนิดแหละ แต่อันที่ชอบก็คือจะเป็นเกมแนวอินดี้อะนะ แบบว่าเล่นแล้วติดอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ The Last Pizza เล่นเป็นคนส่งพิซซ่า ไปส่งที่ต่างๆในเมืองอ่ะ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคขวางทางอ่ะ เป็นเกมที่เจ๋งมากเลยนะ อ๋อ บางทีมาเล่นบ้างอะนะ สนุกนะ ได้เลย อยากเล่น แล้วก็อยากชิลมาก มุกเมื่อกี้แย่อีกแล้ว ช่างมันเถอะ ก็พยายามแล้วนะ แล้วค่อยเจอกัน ได้ได้ คนเล่นยังไม่เก็ตเลยค่ะทุกคน นี่บ้านใครอ่ะ เขาไม่ได้ อ๋อ ป้าย ประหลาดประหลาด โดมินิก สวัสดี คุณผู้หญิง ช่วยไม่ได้ที่ต้องสังเกตเห็นคุณน่ะ ดูเหมือนว่าจะแบกพลังงานบางอย่างมาด้วยนะ พลังงานที่มีความเป็นอิสระ เอ๊ะ ชมเหรอคะ ขอบคุณ ฉันก็เป็นคนที่ นะเป็นนักเดินทางเร่ร่อนไปทั่วพื้นที่อะนะ หาความลับต่างๆ แล้วก็เรื่องลึกลับน่ะ มันอดไม่ได้เลยที่จะรู้สึกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยจะไม่ด้วยความลับที่รอการเปิดเผย เอ คุณหมายความว่าไงก็ไม่รู้ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าความลับเนี่ยจะเปิดเผยตัวเองออกมาเอง และเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมก็จะอยู่รอฟังนะ เอ๊ะ สายเผือกนี่เองทุกคน อีอี 11 โมง เราว้าไปบ้านแมรี่เลยไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไงป้าย quest คนนะ ชาวบ้าน แผนที่ อ๋อ เออ เรามาที่ขอบ map แล้วจริงๆด้วย นี่บ้านเรา คิวชิคเก้น มีมาสแรนช์โอ้เรา โอ้โห นี่ทั้งหมดนี่คือเมืองเหรอ โอ้โห โอ้นี่เรานี่มัน Shadow Mire Forest โอเค ตรงนี้ค่อยเป็น dungeon ไหม โห เราก็ใกล้เดินไปถึงแล้วดิ แล้วนี่อะไรเนี่ย เนี่ย ทางเข้าดันเปล่า teleport ฮอต หุย ดันของจริง เออนี่อะไรอ่ะ เออ มอนของจริงทุกคน โอ้โห อันเนี้ยมอนมันชุมมากเลยอะชุมมาก ชุมเว่อร์เออเหมือนเราใกล้จะตายแล้วเนี่ย เจ้าค้างคาวนี่ โอ้กลับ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  <laughs> โอเค กิน เงียบ เอ๊ะ ไม่ได้เพิ่มเลือด โอเค เป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน เป็นประมาณนี้นะ ดันแรงไปหน่อยนะ นี่ไงนี่ อันนี้นี่ก็มีมอน โอ้โห ฟัน10ที ตุย ฮะ เอ๊ แต่ save ด้วย แสดงว่าเรามาตื่นที่บ้าน อย่าบอกนะวันถัดมา หรือยังไง เดี๋ยวนะ เราไม่ได้รดน้ำต้นไม้มันไม่ตายเหรอ ลิลลี่ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ เห็นเธอมีแครอทที่สวนด้วยอ่ะ ช่วยเอามาให้ฉันสักหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะ จ่ายราคางามๆเลย ด้วยรักจากฮันนาได้ ยังไม่โตเลย <laughs> ยังไม่โตเลยเพื่อน ใช้เวลาพัฒนา แต่ว่ากราฟิกแบบนี้ก็ดูน่ารักดีนะ ดูน่ารักดี เป็นแนวกึ่งกึ่งดอทหน่อย โอเค ทิ้งท้ายกันตกปลาไหม ตกปลายังไง ตกปลา นี่แน่ <laughs> ไกลเกิน แล้วรู้ได้ไงอ่ะ ปลาจะกินเบ็ดเมื่อไหร่อ่ะ เอ๊ะ นี่เหรอ โอ้ Keep the bar behind the fish อ๋ออยู่ให้มันอยู่ข้างหลัง ดูยากนะ หมายถึงว่าดูเกรดว่ามันยากงั้น Rainbow Trout โอเค แต่ว่า ก็เร็วกว่าเกมติ่มซำ <laughs> ตกปลาได้เร็วกว่าเกมติ่มซำ <laughs> ไอ้ ไปถ้าใครสนใจตอนนี้นะคะ มี demo ให้โหลดนะคะ ที่ Steam เลยนะคะ สนใจลองมาเล่นกันก่อน มาคอมเมนต์ให้กับผู้พัฒนาได้อันนี้ ว่าอยากให้ทำอะไรมีบั๊กมีอะไรแก้ นี่ขอบคุณมากเลยนะคะ